สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนการตั้งค่าจอยนะครับของ pes สองพันสิบหก เข้าที่โฟลเดอร์เก็บของเราที่เราติดตั้งนะครับ แล้วกดเข้าไปที่ Setting นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาครับ กด ที่ Controller ที่เป็นจอยรูปจอยนะฮะ จะมีให้เลือก เสียบได้ถึงสี่จอย แต่ผมเสียบไว้สองจอยนะครับ มันจะพอเสียบแล้วมันจะขึ้นชื่อมา มีจอยสติ๊กกับ Red Gear ให้เราเลือกที่ controller หนึ่งก่อน กดไปครับ แล้วก็ ดูชื่อจอยเราว่าจะเอาจอยไหนไว้จอยหนึ่ง ผมเอา Red Gear ที่เป็นจอย Xbox นะครับ ไว้จอยหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาลองปุ่ม เรากดปุ่มเราดู ว่ามันจะสลับกันไหม ปุ่มไหนที่เราสลับก็กด ชี้ เอาเมาส์ชี้ไว้เลย ชี้ตรงไหน กดที่จอยเราตรงนั้นครับ สมมติชี้ select ตรงนี้ครับ กด select ไป ชี้ start ก็กด start ไปครับ อันนี้ก็ตรงนะครับ ชี้ X กด X ครับ ชี้ B ก็กด B ไปครับ ให้ครบทุกปุ่มนะครับ เห็นที่ที่ช่องว่างๆตรง แอล เอส กับ อาร์ เอส นะครับ มันยังไม่ตั้งค่าให้เราให้เรากดลงไปตรงๆนะครับ แล้วก็กดที่ อนาล็อกของเราทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อพอครบทุกปุ่มแล้ว เราไปเลือกที่ Controller สอง หรือจอยสองของเรา แล้วก็เลือกที่ มันจะขึ้นอัตโนมัติ เสร็จแล้วเราก็ตั้งค่าของเราเหมือนปกติเหมือนจอยหนึ่งนะครับ แต่จอย จอยสองนี่เป็นจอยธรรมดานี่มัน มันจะตั้งค่าให้ครบทุกปุ่มแล้ว แต่มันจะสับปุ่มให้เราเฉยๆนะฮะ เราลองเช็คดูอีกทีหนึ่ง ว่าปุ่มไหนไม่ตรงบ้าง เสร็จแล้วกดโอเคก็เรียบร้อยนะครับ เรามาเข้าดูในเกมกันเลยครับ อ่าขึ้นมาแล้วครับสองจอย อ่าแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ
Nothing better to do when I'm stuck on you. I'm still I'm here trying to figure it out. Getting hard to sleep, blood is